เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่อง tense เนาะ tense ก็คือการใช้กริยาให้สอดคล้องกับเวลาถูกไหม อันเนี้ยจะเป็นเรื่องแรกก็คือเป็น present present ก็คือเหตุการณ์ที่เป็นอะไร เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน present ก็คือปัจจุบัน อันแรกก็คือเป็น present simple tense เนาะ present simple tense ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดเป็นประจำและเป็นจริงเสมอ อันนี้คือโครงสร้างของ present simple เนาะ คือ subject บวก verb ช่องหนึ่ง ถ้า ประธาน เป็นเอกพจน์ verb ที่ตามมาจะต้องทำอะไรนะ verb ที่ตามมาจะต้อง verb จะ ต้อง เติมถูกไหม ต้องเติม s es หรือเปลี่ยน y เป็น ies นั่นเอง อันนี้นะคะจะเป็นตัวแสดงเวลาของ present simple เนาะ คือคำว่า always usually often sometimes หรืออาจจะมีมากกว่านี้ เช่นคำว่า every always ก็คือแปลว่าเสมอ usually แปลว่าปกติ often แปลว่าบ่อย sometimes ก็คือบางครั้ง บางคราว ถูกไหม โดยที่ อันเนี้ยสามารถวางไว้หน้า verb แท้ วางหลัง verb to be หรือวางหลัง verb ช่วย ก็คือตัวแสดงเวลาสามารถวางไว้หน้า verb แท้ก็ได้ วางไว้หลัง verb to be ก็ได้ หรือวางไว้หลัง verb ช่วยก็ได้เหมือนกัน ตัวอย่างประโยคนะคะ The sun rises in the east. The sun ก็คือพระอาทิตย์ถูกไหม พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนั่นเอง เหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงถูกปะ ประโยคต่อมาก็คือ she usually goes to the market ก็คืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเป็นประจำเนาะ ก็คือหล่อนเนี่ยไปตลาดบ่อยๆ ถูกไหม Tense ต่อมาก็คือ continuous ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นขณะที่พูด ก็คือเกิดขึ้นณขณะนั้นเลย ก็คือจะต้องใช้ continuous โครงสร้างของประโยคก็คือ subject บวก is am are บวก verb เติม ing เนาะ เรามาทวนกันหน่อย is คำนามที่ใช้กับ is มีอะไรบ้างนะ มี he she it ถูกไหมคะ am ใช้กับมีตัวอะไรบ้าง ใช้กับ I แล้ว are ล่ะคะ are ใช้กับ we They ถูกไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า you นั่นเอง ตัวแสดงเวลาของ tense นี้ก็คือ now, right now, at present, at this moment ก็คือทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเกิดขึ้นตอนนี้เลย Look, listen อันนี้ก็เป็น tense continuous เหมือนกันนะสองตัวเนี้ยจำไว้ให้ดีๆนะ ถ้ามีพวกนี้ตัวพวกนี้ก็คือจะเป็น tense continuous ตัวอย่างประโยคก็คือ Look, the car is coming เห็นไหมมีคำว่า look แสดงว่าโครงสร้างที่ตามมาจะต้องเป็น present continuous นั่นเอง เห็นไหม the car เป็นอะไร เป็นคำนามเอกพจน์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น verb จะต้องเป็น is coming มาจากคำว่า come เวลาทำเป็น verb ing ก็คือจะต้องตัด e ทิ้งแล้วเติม ing ประโยคต่อมาก็คือ They are playing tennis at this moment ก็คือเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ tennis เห็นไหมว่า they ตามหลังก็คือ are playing ตัวแสดงเวลาก็คือ at this moment Tense ต่อมาก็คือ perfect perfect ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ แล้วก็ดำเนินเรื่อยๆ มาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งซ้ำๆซากๆนั่นเอง โครงสร้างประโยคก็คือ subject บวก has have บวก verb ช่อง 3 อ่ะ เรามาดูกัน ขอทวนหน่อย has ใช้กับตัวไหนบ้าง has ใช้กับ he, she, it เป็นเอกพจน์ถูกไหมคะ have ใช้กับตัวไหนบ้าง I, you, we, they ตัวแสดงเวลาของ tense นี้จะมีคำว่า since, for, just, already, yet, recently and lately Since อันเนี้ยจะบวกจุดเริ่มต้นของเวลานะ since บวกจุดเริ่มต้นของเวลา ถ้า for จะบวกช่วงเวลา เช่น since แล้วก็คือตามด้วยคศก็ได้ ถ้า for อย่างเช่น for 5 years เป็นช่วงเวลาเนาะ ก็คืออันนี้ตั้งแต่พศคศ1979 อันนี้ก็คือเป็นเวลา 5 ปี just แปลว่าเพิ่งจะถูกไหม already ก็คือแล้ว yet ก็คือหรือยัง recently ก็คือเมื่อไม่นานมานี้ lately ก็คืออย่างช้า ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ I haven't seen Pim for ages อันนี้น่าสนใจเนาะ for ages คำนี้แปลว่าเหมือนกับแปลว่าคำว่าเท่ากับคำว่า long time เท่ากับคำว่า long time ก็คือ เป็นเวลานานนั่นเอง เป็นเวลานาน ก็คือฉันไม่ได้เจอพิมพ์มาเป็นเวลานานแล้ว ข้อ 2 ก็คือ I have lived in Bangkok since I was born ก็คือฉันนะอาศัยอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่ที่ฉันเกิด ก็คือแสดงว่าเขาอาศัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเขาก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง จริงๆมันมีอีก tense หนึ่งนะคะ ก็คือเป็น tense present perfect continuous เนอะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะฉะนั้นขอข้ามนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์เนาะ it แล้วเขาก็บอกว่า right now I can't go I can't go ที่เขาให้มาก็คือคำว่า rains is raining แล้วก็ has rain has rained ตอบข้อไหน มีคำว่า right now แสดงว่ากำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ตอบ B is raining เป็น present continuous นั่นเอง ข้อ 2 Our group always mathematics class on Wednesday อันนี้ mathematics แปลว่าวิชาเลขเนาะ ก็คือมีคลาสวิชาเลขตอนวันพุธนั่นเอง เห็นคำว่า always ไหม เห็นคำว่า always ไหม เพราะฉะนั้นตอบข้อ B นั่นเอง Our group always have mathematics ข้อ 3 a rectangle rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า figure ก็คือเป็นตัวเลขเนาะ bounded bounded อันนี้ก็คือล้อมรอบ ขอโทษค่ะ ล้อมรอบ ล้อมรอบ โดย four lines ก็คือสี่เส้นถูกไหม อันเนี้ยเป็นจริงเสมอถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบเป็น tense ไหน present simple ถูกปะเพราะฉะนั้นตอบข้อ A นั่นเอง yes ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ past tense เนาะ past tense ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต Past ก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าอดีต โอเค อันแรกเลยก็คือ simple tense simple tense ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จบลงแล้วในอดีต อันนี้คือโครงสร้างของ tense simple เนาะ ก็คือเป็น subject บวก verb ช่อง 2 แสดงว่าเราจะต้องท่อง verb กริยา 3 ช่องได้เนาะ เพราะว่าช่องที่ 2 ถูกไหม แล้ว verb ช่วยของ tense นี้ล่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าคือตัวอะไร verb ช่วย past simple verb ช่วยคือคำว่า did นั่นเอง ตัวแสดงเวลาก็คือ ago yesterday แล้วก็คำว่า last บวกเวลา in บวกคศตัวอย่างประโยคก็คือ he went to Japan last year เห็นไหมว่ามีตัวแสดงอยู่ก็คือ last year ก็คือเมื่อปีที่แล้ว went เป็น verb ช่องสองของคำว่า verb หนึ่งคือ go นั่นเอง go went gone ก็คือเขาไปญี่ปุ่นมาเมื่อปีที่แล้ว ต่อไปก็คือ continuous continuous ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต โดยที่จะระบุเวลาชัดเจน Tense โครงสร้างของ tense นี้ก็คือ subject บวก was were บวก verb ing อ้าว เรามาทวนกันหน่อย was คือใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ถูกไหม แต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ was เหมือนกันก็คือคำว่า I นั่นเอง แล้วก็เอกพจน์ ส่วนคำว่า were ล่ะคะ were ใช้กับ they we you ตัวอย่างประโยคก็คือ at 7 o'clock yesterday เห็นไหม เขาระบุเวลาชัดเจนเลยว่าเมื่อ 7 โมงของเมื่อวานน่ะ I was studying English ก็คือฉันกำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่นั่นเอง ต่อมาก็คือเป็นการใช้ tense คู่นะ อันนี้อาจจะเจอบ้างในข้อสอบ การใช้ tense คู่ระหว่าง past continuous กับ past simple past con ก็คือเขาก็บอกแล้วนะว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต ส่วน past simple ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรก โดยเราจะมีคำเชื่อมสองตัวก็คือคำว่า while กับคำว่า when while ก็คือในขณะที่ when ก็คือเมื่อถูกไหมโอ้ยขอโทษค่ะ past sim จะอยู่หน้าคำว่า while past sim อยู่หน้าคำว่า while แล้วก็ตามด้วย past con ส่วน past con จะอยู่ทำหน้าคำว่า when แล้วจะตามหลังด้วย past sim อันนี้ต้องจำนะ ตัวอย่างประโยคก็คือ while he was taking a shower the phone rang ในขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่เห็นไหม หลังคำว่า while ก็คือเป็น past con ถูกไหม The phone rang ก็คือโทรศัพท์ก็ดังขึ้น rang อันนี้เป็น verb 2เนาะ verb 1คือคำว่าอะไร verb 1คือคำว่า ring นั่นเอง ต่อมาก็คือ past perfect ก็คือเกิดก่อนเหตุการณ์ที่เกิดแล้วแล้วก็จบแล้วถูกไหมโครงสร้างก็คือ subject บวก had บวก verb ช่อง 3 นั่นเอง ตัวอย่างประโยคก็คือ John called me after I had left ก็คือ จอห์นเนี่ยโทรหาฉันหลังจากที่ฉันออกมา left เป็น verb ช่อง 3 ของคำว่าอะไรคะ verb ช่อง 1 คือคำว่า leave นั่นเอง Past perfect อันนี้ก็คือเป็นการใช้ tense คู่เหมือนกันนะ Past perfect จะแสดงเหตุการณ์ที่เกิดก่อนและก็จะเกิดจบก่อน จะใช้คู่กับ past sim ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง อันนี้ก็คือจะมี 2 ตัวก็คือ before ก่อน after ก็คือหลัง เห็นไหม Past perfect จะอยู่หน้า before แล้วก็ตามด้วย past sim past sim จะอยู่หน้า after แล้วก็ตามด้วย past perfect อันนี้ต้องจำนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะ The Civil War in America แล้วก็เว้นวรรคไว้ in 1861 อันนี้ก็เป็น tense ไหนเนี่ย in บวกตามด้วยคศ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตถูกไหม เป็น tense past simple เพราะฉะนั้นตอบได้เลยไหม ตอบข้อ A ข้อ 2 ไอน์สไตน์แล้วเขาก็เว้นวรรคไว้ the theory of relativity ไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ถูกไหม อันนี้ก็ต้องเป็นความรู้รอบตัวหน่อยเนาะ ก็คือไอน์สไตน์ก็คือเขาเสียชีวิตไปนานแล้วถูกปะ แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตถูกไหม ข้อนี้เขาไม่ได้ให้ตัวแสดงเวลามานะ เป็นความรู้รอบตัว ไอน์สไตน์ก็คือตายไปแล้วถูกปะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นตอบข้อ B นั่นเอง The theory of relativity อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีสัมพันธภาพนั่นเอง Propose propose แปลว่าเสนอ ข้อสุดท้าย The Adams The Adams อันนี้ก็คือเป็นครอบครัวอดัมเนาะ ครอบครัวอดัม เว้นวรรคไว้ at แล้วก็เว้นวรรค to their house last Friday เอ้าเพื่อนๆเห็นแสดงเวลาแล้วใช่ป่ะ last Friday ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อันนี้เป็น tense ไหน เป็น tense อะไรคะ ใช่ เป็น tense past simple มันจะมี verb สองตัวให้เราเติมเนาะ ข้อไหนเป็น past sim บ้าง ข้อแสดงว่าข้อ A ตัดทิ้ง past sim ก็คือจะมีข้อ B กับข้อ C ถูกไหม ส่วนตัวข้างหลัง อันเนี้ยถ้าข้างหน้าเป็น อันเนี้ยเป็น verb infinitive ถูกไหม จะตามด้วยกรรม แล้วก็จะบวกด้วย to infinitive verb infinitive อันนี้ก็คือผันตาม tense เนาะ ตามด้วยกรรมก็คือ us แล้วก็จะตามด้วย to infinitive เพราะฉะนั้นตอบข้อ C invite ก็คือแปลว่าชวน verb ช่องหนึ่งก็คือ invite เติม d เข้าไปก็เป็น verb ช่องสองกับ verb ช่องสามนั่นเอง
ค่ะ เรามาอยู่ tense ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ future future ก็คือเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็น future simple future simple ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต โดยโครงสร้างก็คือ subject บวก will หรือบวก shall บวก verb 1นะ ตามด้วย verb 1ที่ไม่ผันตามประธานหรือเป็น verb infinitive shall อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้ว ถ้าจะใช้อ่ะ shall จะใช้กับ we หรือ I ตัวแสดงเวลาของ tense นี้นะคะ ก็คือ tomorrow next บวกเวลา แล้วก็ in บวกช่วงเวลา ตัวอย่างประโยคก็คือ I will finish my homework in a few hours ก็คือฉันจะ finish ก็คือเสร็จถูกปะ เสร็จสิ้น ก็คือฉันจะทำการบ้าน homework ก็คือการบ้าน ฉันจะทำการบ้านของฉันเสร็จในอีก 2-3 ชั่วโมงข้างหน้า a few hours อันนี้ก็คือ 2-3 ชั่วโมง เห็นไหม in บวกช่วงเวลา a few hours เป็นช่วงเวลา แล้วเรายังสามารถใช้โครงสร้าง subject บวก verb to be บวก going to บวก verb 1 ได้อีกด้วย โดยโครงสร้างอันเนี้ยค่ะ เราสามารถใช้บอกอนาคตได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้เจาะจงว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคก็คือ I'm going to have a hard time falling asleep ก็คือฉันเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ยากเย็นในการที่จะนอนหลับ ก็คือเป็นคนที่นอนหลับยากนั่นเอง ก็คือฉันจะเป็นคนที่นอนหลับยาก falling asleep ก็คือนอนหลับ เหมือนกำลังจะนอนอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่ใช่ tense future เนาะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างอะค่ะ อยากจะบอกว่า future อะที่ใช้บ่อยๆเลยอะก็คือจะเป็น future simple ก็คือโครงสร้าง future simple ที่จะใช้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นจะยกมาแต่ future simple เนาะ ส่วนโจทย์อันเนี้ยเป็นโจทย์ที่ไม่ใช่ future ทั้งหมด ก็ลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเนาะ อย่างอันแรกข้อแรกเขาก็บอกว่า Why is the patient feeling much better, doctor? เขาก็ตอบกลับมาว่า She hopes to return to Chumphon where she แล้วเขาก็เว้นวรรคไว้ for 10 years. Why ก็คือทำไมถูกไหม ทำไม The patient ในที่นี้หมายถึงคนไข้ feeling much better ทำไมเขาถึงรู้สึกดีขึ้น อย่างนั้นล่ะคุณหมอ ทำไมเขารู้สึกดีขึ้นมาก คุณหมอ เขาก็ถามแล้ว แล้วคุณหมออ่ะ คนที่ตอบก็น่าจะเป็นคุณหมอถูกไหม she ในที่นี้อ่ะ น่าจะหมายถึง patient ถูกปะ hopes แปลว่าความหวัง แปลว่าหวัง นี่เป็น verb นะ แปลว่าหวัง ผันตามประธานเติม s ประธานเป็นเอกพจน์ แปลว่าหวัง return ก็คือกลับ ก็คือกลับไปชุมพรนั่นเอง แสดงว่า จะต้องตอบว่าอะไรนะ มีคำว่า for tense ไหนเนี่ย อันเนี้ยชัดเจนมากเลย for tense ไหน tense present present อะไร present perfect นั่นเองค่ะ for present perfect เนาะ ตามด้วยช่วงระยะเวลา เพราะฉะนั้นโครงสร้าง present perfect คือข้อไหนคะ ข้อ B นั่นเอง present perfect ก็คืออะไรนะ has have บวก verb ช่อง 3 has live ก็คือ live แปลว่าอาศัยนะ ก็คือหล่อนน่ะหวังว่าจะกลับไปชุมพร ที่ที่หล่อนน่ะอยู่อาศัยอยู่เป็นเวลา 10 ปีแล้ว ข้อต่อมา the student student คือนักเรียน Will go home will อันนี้เรารู้แหละประโยคข้างหน้าเป็น future as soon as แปลว่าทันทีที่ they จุดจุดจุด their examination examination ก็คือการสอบ ก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยจะกลับบ้านทันทีที่เขา finish ก็คือเสร็จสิ้นถูกปะทันทีที่เขาสอบเสร็จ ข้อนี้มันมีkeyword อยู่คำหนึ่งค่ะ ก็คือคำว่า as soon as เนาะ มันจะมีโครงสร้างประโยคที่เป็นข้างหน้าจะเป็น future simple หรือไม่ก็เป็น present simple ก็ได้เหมือนกัน แล้วจะตามหลังด้วยคำว่า as soon as และจะตามด้วย tense present simple ตามด้วย present simple เสมอนะ เห็นไหม มันมีkeyword อยู่ will แสดงว่าข้อเนี้ยเป็น future as soon as แสดงว่าข้างหลังจะต้องเป็น tense ไหน เป็น present simple เพราะฉะนั้นตอบข้อ B นั่นเอง present simple ก็คืออะไรนะคะ subject บวก verb ช่องหนึ่งนั่นเอง ข้อ 3 Mike said that จุดๆ Mary 2 days before said that ก็คือ Mike เขาพูดว่า เขาจุดๆ Mary 2 วันที่แล้ว 2 day before before ก็คือก่อนเนาะ2 วันก่อน see แปลว่าพบเห็น see แปลว่าพบเห็น 2 day before อันเนี้ยเป็นตัวแสดงเวลาของ tense past perfect นั่นเองเพราะฉะนั้น past perfect คือข้อไหนคะ ข้อ C นั่นเองก็คือหมายพูดว่าเออเนี่ยเขาอะเจอแมรี่2 วันก่อน past perfect โครงสร้างคือ had บวก verb ช่อง 3 นั่นเอง